ติดอ่างบาร์เทนเดอร์ สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการติดอ่างบาร์เทนเดอร์นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันพิเศษเพราะว่าเราฉลองยอด คนดูนะครับ 10,000 เยอะที่สุดในเพจติดอ่าง
10 คลิป 10 คลิป
โอ้ยตาย
ฮะ
10คลิปรวมกันน่ะเหรอ
คลิปเดียว
คลิปเดียว
อ๋อ
คลิปเดียว
เอางี้ดีกว่า
อาทิตย์ที่แล้ว
มือแล้ว
เดี๋ยว ฉลองใช่ไหมเดี๋ยวแจกเสื้อหนึ่งตัว ใครคอมเมนต์มา
ได้
แจกเสื้อหนึ่งตัว
แจกเสื้อหนึ่งตัวแต่ว่ากติกาเป็นยังไงต้องดูท้ายดูคลิปไปเรื่อยๆผมจะบอกตอนไหนไม่บอก
อืม
โอเคเปล่า
ต้องคือง่ายๆคือใครอยากได้เสื้อต้องดูคลิปให้จบอ่ะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่ากติกาเป็นยังไง
อ่า
โอเคมาวันนี้ผมจะมาทำเมนู แอปเปิลแลตโต นี่เมนูง่ายๆเลย
ขิงไม่ได้มีแค่ในโจ๊กนะไอ้สัสมีตรงนี้ก็มีตรงเนี้ยขิงอ่ะ
<laughs> อ่ะอย่างแรกเลยผมจะใส่นี่ลงไปก่อน น้ำมือของเรา ใส่ไปเลย ช็อตเล็กหนึ่งช็อต
น้ำเปล่าป่ะอันเนี้ย
ไม่ใช่ครับพี่ นี่ไม่ใช่ ปึ๊บก็นี่ครับแลตโต นมเปรี้ยวแลตโต เอาไปเลย2ช็อต หรือถ้าชอบหวานๆก็3เลยครับ น้ำแอปเปิ้ล น้ำแอปเปิ้ลยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ เอาให้มันเป็นน้ำแอปเปิ้ล นี่
นะแล้วถ้าเป็นน้ำส้มได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เอาแอปเปิ้ลแลตโตเอาน้ำส้มมาทำบ้าเลย
โอเค โอ้ยเฮียวันนี้มาบ้านเราหน่อยกวนตีนซะด้วย
<laughs> นี่ครับน้ำแอปเปิ้ลใส่ไปเลยครึ่งกล่อง
รายการนี้
อ่ะ
เฮ้ย
พร้อมจะด้วย โอ้โห
ใส่ไปเลยครับ
หกแล้วก็หกแล้วเธอตามสไตล์
ปั๊บ นี่เราจะอันนี้มันหวานไปแล้วเราจะเพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อย โดยการใส่นี่ครับ น้ำขิงผสมน้ำองุ่น และน้ำมะนาว
เย็ดเคนี่ขิงอีกแล้วขิงทั้งคนขิงทั้งน้ำเลย
<laughs> แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยที่เหลือก็เหลือ ตกแต่งครับผม กติกานะครับการแจกเสื้อนะครับก็คือผมจะให้ทายว่า ผมใส่เยลลี่ไปทั้งหมดกี่เม็ด ดูดีๆนะดูดีๆนะ
บางลูกจมไปแล้วด้วย
บางลูกจมไปแล้วด้วย
ต้องดูอ่ะ
กล้องดูได้นะนี่ ผมใส่ไปทั้งหมดกี่เม็ด แล้วก็อย่าลืม ถ่ายเสร็จปุ๊บคอมเมนต์มาแล้วก็กดแชร์1แชร์พอ
แล้วใส่ลูกนะไปกี่เม็ดอ่ะ
เอ้า
ไม่ได้ต้องไปดู insert
ไปดูเองไปดูเอง
แล้วนับเอา
insert มีตั้งหลาย insert โอ้โห
เราหมุนหมุนก่อน
โอเคโอเคอยู่ไหมครับรสชาติ
โอเคครับ
เป็นรสชาติยังไงครับ
มีแบบร้อนเผ็ดขิงหวานหวาน
มีเผ็ดด้วยเหรอ
เผ็ดขิงไง
แหวนหยิบเสื้อตัวดิ
เอาเรื่อง
มันไม่ได้เผ็ดแบบพริกอะเผ็ดแบบขิงอะเผ็ดร้อนอะ
เฮ้ยอย่างนี้ผมเปลี่ยนชื่อเมนูดีกว่าไหม
เหมาะกันหน้าร้อนเลย
Apple Chili
ได้
ผมเปลี่ยนชื่อเมนูเป็น Apple Chili ดีกว่าเพราะว่าตอนแรกผมไม่รู้
รายการมึงอะมึงจะทำอะไรก็ได้มึงจะทำ
มึงจะเปลี่ยนตอนไหนก็ได้
มึงจะเปลี่ยนตอนไหนก็ได้
<laughs> จะทำอะไรก็ได้
คลิปนี้มีแจกเสื้อ
นี่เสื้อ
สำหรับคลิปนี้มีแจกเสื้อ
โอ้โหย
เสื้อนี่
ยังสวย
หน้าหลังนะ คุ้มนะหน้าหลังไม่ได้สกินหน้าอย่างเดียว
ส่งฟรีด้วยไหมไงโอ้โห
โหไม่ได้ สกรีนแบบต๊อกต่อยแล้วเนี่ย
บอกเลยว่า
หน้าหลังอ่ะ
มาเป็นวัยรุ่นติดอ่างกันดีกว่า
ไม่แล้วถ้าเกิดว่าคนอยากซื้อได้ไหม
ได้ดิ
ซื้อได้
ได้
อืม
35 35
พร้อมส่งมาเนี่ย
หอมส่ง
พร้อมส่ง35 พร้อมส่ง
โอ้โห แม่งโคตรถูก
XL อาจจะเพิ่มนิดหน่อย XL เพราะไซส์มันใหญ่
อืม
ยังไงก็อยากให้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
35นี่คือหน้าหลังนะไม่ใช่หน้าอย่างเดียว ถือว่าถูกนะ
จะ ได้มารู้จักกับวัยรุ่นติดอ่างหน่อย
อยากเป็นพวกเราเนี่ยใส่นี่เป็นร้านเหล้าเลย โดน
โดนฝากมา
<laughs> โดนฝากแน่
โดนตีฝากมา
<laughs> อ่ะอย่าลืมนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องติดอ่าง Channel ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมของเรา
สังเกตดีๆว่าใส่เยลลี่ไปกี่ลูก
โอเค อย่าลืม แชร์ คอมเมนต์ แคปมาปึ๊บ รับไปเลยเสื้อหนึ่งตัว
โอ้โห
ไป
แม่งโคตรคุ้มอ่ะ
ติดอ่างบาร์เทนเดอร์